ข้าวพันธุ์ดีหอมมะลิ 105 งามไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งข้าวหาง ผลงานของจุลินทรีย์ลุงโตตราช้างธนู ท่านผู้ชม FC ของลุงโตการเกษตรเรียกร้องมาว่า ให้ลุงโตมาถ่ายทำคลิป แปลงนาที่ใช้จุลินทรีย์ตราช้างธนูให้ดูหน่อยอ่ะวันนี้จัดไปตามคำเรียกร้องเลยครับนี่คือแปลงนาของลุงโตเอง นะครับ ใช้วิธีการย่อยสลายฟางข้าวตอซังข้าว เมล็ดข้าวดีดข้าวเด้งเมล็ดหญ้าวัชพืชที่อยู่ในนาข้าวเตรียมดิน ก่อนที่จะมีการหว่านข้าวนะครับข้าวนี้เป็นข้าวนาปีสายพันธุ์มะลิ 105 เป็นแปลงของลุงโตเองนะครับดูนะครับความอุดมสมบูรณ์สวยงามอย่างที่ท่านผู้ชม FC ทุกท่านได้เห็นนี่นะครับ เอามาให้ชมกันเลยนะนี่คือแปลงนาของลุงโตเองนะครับ สังเกตยังไงแปลงนาของลุงโตก็จะเห็นวัดซึ่งอยู่ไกลๆนู้นนะครับหลังคาสี แดงๆแล้วก็มีเสาไฟฟ้านี่นะครับ แปลงนาของลุงโตปีนี้ข้าวงามมาก นะครับ ข้าวงามมากๆน้ำก็พอดีนะแล้วก็ การจัดการก็ลุงโตให้ความพิถีพิถันมากๆวัชพืชก็ไม่ค่อยมีนะครับนี่คือหอมมะลิ 105 งามทั้งแปลง นะครับ ความสม่ำเสมอ นะการซ่อมจุดบริเวณที่ ข้าวงอกไม่สม่ำเสมอก็มาปัก เสริมนิดหน่อยเพื่อให้มันแน่นทั้งแปลง นะก็ให้อาหารทั้งทางรากทางใบนะครับเหลืออีก2รอบนะครับรอบแรกก็จะเป็นการให้อาหารทางใบ แล้วก็รอบที่2ก็จะเป็นการให้ 0060 ซึ่ง จะเป็น ตัวเร่งแป้งโดยเฉพาะเพื่อทำให้เมล็ดข้าวมันตึงไม่ลีบ นั่นหมายความว่าผลผลิตปีนี้จะต้องดีตรงตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้แน่นอนครับ